เด็กๆไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด เข้าห้องน้ำก็มี เข้านึ่งเข้าห้องน้ำสวัสดีค่ะนกน้อย สวัสดีครับข้าวนึ่งข้าวนึ่งกำลังเข้าห้องน้ำ <laughs> ใครอยู่ในห้องโอ้โหอึ่งอ่าง อึ่งอ่างอยู่ในห้องเหรอ ฮะอึ่งอ่างกระหล่ำวะลูก กระหล่ำนี่ติดแม่เกินไปแล้วเป็นผู้ชายไงติดแม่เนี่ยฮะ เนี่ยสมใจก็นอนกับแม่ทุกคืนตื่นขึ้นมาไม่รู้อะไรดำๆนั่งอยู่บนตัว ทุกวัน อ่ะ สาวอบต.ทำแผลแล้วนะคะ ทำแผลแล้วแผลก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเริ่มแห้งแล้ว ใส่เสื้อคุณตาคุณยายซื้อมาให้หลายตัวเลย ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะเสื้อ เนี่ยค่ะต้องคอยซักเพราะว่าที่คุณตาคุณยายส่งเนตตอมาให้แม่เกียงไว้ซักผ้าเด็กๆอ่ะก็คือแยกเด็กๆที่เขามีเชื้อโรคอะค่ะอย่างเช่น แตงกวาเอ้ยแตงไทย แตงอ่อนพวกเนี้ยแตงร้านพวกเนี้ยเพราะเขาเป็นลิวคีเมียนะคะ คุณตาคุณยายท่านก็เลย ซื้อเนตตอมาเพื่อให้ซักผ้าฆ่าเชื้อ สำหรับแมวที่มีเชื้อโรคนะคะ ท่านก็รอบคอบมากเลยนะคะกลัวว่าเด็กๆจะมีเชื้อโรคกันไง แล้วที่ท่านซื้อกระบะทรายมาหลายๆอันเนี่ยก็เพราะว่า มีคุณหมอบอกว่า คือแม่ ท่านเห็นแม่เกียงลงคลิปไงว่าเด็กๆฉี่ไปทั่วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ นี่ท่านก็บอกว่าคุณหมอบอกว่า เด็กๆที่เขาฉี่ไปทั่วเนี่ยกระบะอาจจะไม่พอประมาณนี้นะคะ ทีนี้ คุณยายท่านก็ ภรรยาของคุณหมอท่านก็เห็นว่าแม่เกียงอ่ะงานเยอะนะคะก็คือข้าวเหนียว ข้าวสวยแล้วก็ เนี่ยค่ะเนี่ยข้าวสวยแล้วก็ข้าวใหม่ข้าวใหม่อยู่นี่ ข้าวสวยข้าวใหม่เนี่ยเขาก็เดินไม่ได้ก็งานก็เยอะอยู่แล้วนะคะเด็กอื่นๆอีกเยอะอยู่แล้วแถมยังต้องมี เด็กป่วยอีกเยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้ท่านก็เลยต้องซื้อกระบะทราย มาให้เพิ่มเยอะขึ้นนะคะเพราะว่างานแม่เกียงเผื่อจะได้ลดน้อยลงไม่ต้องไปนั่งเช็ดตามพื้นนะคะว่าเด็กๆจะฉี่ใส่ตรงไหนอีกไหมอะไรเงี้ยค่ะรอดูนะคะว่าพรุ่งนี้เช้านะดูแล้ววันนี้ไม่เห็นมีฉี่เลยนะคะน่าจะได้ผลนะคะ แม่เกียงว่ากระบะทรายเพิ่มขึ้นน่าจะได้ผล วันนี้รู้สึกว่าไม่มีรอยฉี่นะคะไม่มีรอยฉี่ตามพื้นตามอะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีนะคะน่าจะได้ผลนะคะ ท่านก็วางแผนการดูแลเด็กๆให้ดีมากๆเลยนะคะดีมากๆเลย ท่านก็เป็นห่วงแม่เกียงด้วยนะคะ เห็นแม่เกียงงานเยอะมากๆนะคะ วันๆหนึ่งก็แทบจะไม่มีเวลาพัก ท่านก็เลยจะลดภาระ ให้กับแม่เกียงนะคะ คือการซื้อกระบะทรายเพิ่มนะคะ เนี่ยกระบะทรายใหม่ๆซื้อเพิ่มนะคะ เด็กๆก็เข้ากันดีนะคะ เนี่ย กระบะทรายใหม่ๆพวกนี้เด็กๆก็เข้ากันดีนะคะ เข้าห้องน้ำกันดี รู้สึกว่าไม่มีรอยฉี่นะคะ ปกตินี่จะมีฉี่ตามพื้นตามอะไร แล้วก็ตามข้างกำแพงข้างอะไรเด็กๆจะฉี่กัน เนี่ยพอมีกระบะทรายใหม่ๆก็รอดูนะคะว่าเด็กๆจะฉี่กันไหมนะคะ ว่าไงลูกแตงไทยจ๋าแตงไทยอ้อนแม่มากๆเลย สงสารจ้าลูกจ๋าเมื่อกี้แม่ก็พาออกไปเดินแล้วไงคะ เมื่อกี้พาแตงไทยออกไปเดินข้างนอกแล้วนะคะ ให้เดินแล้วก็แม่ควบคุมไว้ แล้วก็พอแม่เดินเข้ามานี้เขาก็เดินตามกลับมาเหมือนเดิม <laughs> เขาก็ติดห้องนี้พอสมควรเหมือนกันนะ ว่าไงลูก ทำแผลแล้วเหรอ ฮะ เอ้ย หลาทำแผลแล้วติลูกทำแผลแล้ว เดี๋ยวก็หายแล้วลูกเด้อ แตงอ่อนน่าสงสาร แตงอ่อนเขาน่าสงสาร จะเป็นอะไรแม่ก็รัก จะเป็นอะไรแม่ก็เลี้ยง <laughs> จะเป็นอะไรแม่ก็ไม่ทิ้ง จะเจ็บป่วยยังไงแม่ก็ไม่ทิ้งไม่ทอดทิ้ง นี่คือคำพูดของแม่นะคะ แม่ก็จะพูดอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะคะ จะเจ็บป่วยยังไงจะเป็นยังไงแม่ก็ไม่ทอดทิ้ง มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ตลอดเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อยู่ด้วยกันแล้วต้องอยู่ด้วยกันตลอด จะเจ็บป่วยยังไงเป็นอะไรก็ไม่ทอดทิ้งกัน ใช่ไหม <laughs> ไม่ทิ้งจะทิ้งไปไหน จะทิ้งไปไหนเนี่ยตาดำๆเนี่ยเด็กน้อยตาดำๆเนี่ยจะทิ้งไปไหน เป็นอะไรก็ไม่ทอดทิ้งกัน เป็นอะไรก็จะรักกัน ดูแลกันเนาะ จะเป็นอะไรแม่ก็ไม่ทอดทิ้ง <laughs> จะเป็นอะไรแม่ก็ไม่ทอดทิ้งพูดบ่อยๆดีกว่า <laughs> พูดบ่อยๆพูดบ่อยๆนะ รู้สึกว่าเขาอ้วนขึ้นนะคะ แก้มป่องเลยนะ ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะยาวๆเนาะ FC ว่าผิดสังเกตไหมดูเขาอ้วนขึ้นนะคะ เขาก็กินเก่งนะคะ กินเก่ง เห็นกินอาหารกินอะไรอยู่นะคะ กินเก่ง อ้วนขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ดูแล้วตามที่เวลาแม่เกียงอุ้มนะคะ ดูน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้น สวยด้วยคนสวยของเราเขาจมูกก็เป็นปานดำๆนะคะ ตรงจมูกเนี่ยเป็นปานดำๆและด้านบนเนี่ยที่เป็นขีดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นปานนะ ถ้าเป็นรอยเล็บมันน่าจะจางไปแล้วนะ แต่ ตาแม่ก็ไม่ดีเนาะ ก็มองดูก็เหมือนเป็นปานนะคะ ตรงจมูกด้านบนนะ เขาน่ารักน่ารักน่าสงสารนะคะขี้อ้อน ก็ส่วนแตงอ่อนนี่ยังไม่ได้กินยากระตุ้นภูมินะคะเพราะว่าหมอยังไม่ให้กินนะคะหมอว่ารักษาตรงแผลก่อนนะคะ รักษาตรงแผลก่อนกินแค่แตงลากินแค่แตงไทยนะคะยากระตุ้นภูมิ แตงอ่อนนี่ยังไม่ได้กินคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวให้รักษาแผลให้หายก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่มต้นกินนะคะคุณหมอบอกกันนะคะ คุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรกับน้องนะคะน้องไม่ได้เป็นอะไรมากมายคือแบบว่าถ้าน้องไม่แสดงอาการไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะแค่กินยากระตุ้นภูมิก็พอนะคะคุณหมอบอก แล้วก็มีฉีดวัคซีนธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะคะก็เป็นแค่นั้นก็พอนะคะคุณหมอแนะนำมาแบบนี้นะคะ เข้าใหม่ เข้าใหม่ลูก ใหม่ โอ้ยลูกเอ้ย เดินก็ไม่ได้นี่ลูก ลูกเดินก็ไม่ได้ลูกยังจะจีบสาวอีกเหรอลูกเอ้ยคนเก่งของแม่ โอ้ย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 ได้ล้มทับสาวแน่ๆเลยงานนี้ ได้ล้มทับสาวแน่ๆเลยโอ้ยคนเก่งเอ้ยลูก ใหม่ๆหน้าตาใหม่ๆเอ้ย คนเก่งอ่ะ สงสารมากๆเลย ดูก่อนนะคะว่าถ้าเอาไปทำหมันได้ก็คงจะต้องเอาไปทำนะคะไม่งั้นน้องทรมานนะคะข้าวใหม่ แม่เกียงต้องทำหมันแหละแต่ต้องถ้าทำหมันไม่จำต้องไปเฝ้านะคะ ถ้าทำหมันข้าวใหม่ไม่จำต้องไปเฝ้า รอทุกอย่างลงตัวก่อน รอให้รถสะดวกกว่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยพาข้าวใหม่ไปทำหมันนะคะ แม่ก็จะได้ไปนั่งเฝ้าข้าวใหม่ด้วย แล้วก็อาจจะทั้งวันถ้าไปทั้งวันแบบนั้นอาจจะให้พี่เคนอะ มา ดูเด็กๆแต่ไม่ให้เข้าบ้านนะคะให้พี่เคนอยู่ข้างนอกเพราะว่าถ้าพี่เคนเข้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าพี่เคนเปิดประตูแล้วน้องๆหลุดหายไปนะคะ ก็ให้พี่เคนอยู่ข้างนอกนี่แหละคอยเดินคอยอะไรให้เด็กๆเขาเห็นนะคะ เดี๋ยวรอให้รถสะดวกกว่านี้ก่อนนะคะถึงจะพาเด็กๆถึงจะพาข้าวใหม่ไปเพราะว่าต้องไปอยู่ทั้งวันไงไปนั่งเฝ้า ว่าไงเด็กน้อย เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อย ใบตอง ใบตาล เด็กๆที่อยู่กรุงเทพตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยอ้วนขึ้นนะคะ อ้วนขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่า สุขภาพจิตเขาก็ดีด้วยนะคะ หรืออาจจะอยู่ที่กว้างหรือเปล่าไม่รู้นะเขาวิ่งกัน แบบ กระโดดโลดเต้นกันนะคะดีมากๆเลยเขารู้สึกว่าพวกเขานี่ สุขภาพจิตดีนะคะ โอ้ยปีนขึ้นด้วยได้ด้วยโอ้ย ปีนขึ้นได้ด้วยลูกเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยปีนขึ้นได้เนี่ยฮะ โอ้ยเก่งจริงๆ